พื้นที่เทศบาลเมืองเลยต้องเฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำเลยเอ่อล้นตลิ่งนะคะ เนื่องจากว่ายังมีปริมาณน้ำจากพื้นที่ตอนบน และลำน้ำสาขาไหลลงมาสมทบจากฝนตกต่อเนื่องค่ะ ฝนตกต่อเนื่องติดต่อกัน สาม วันทำให้น้ำในอ่างเก็บน้ำน้ำหมานตอนบนล้นสปินเวย์ไหลลงคลองน้ำหมาน พัดเอาเศษกิ่งไม้ไปติดสะสมบริเวณสะพานข้ามคลอง เอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนกว่า สามสิบ หลัง ในพื้นที่บ้านโป่งเบี้ยและบ้านไร่ม่วง ตำบลน้ำหมาน อำเภอเมืองเลย เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันนำเศษกิ่งไม้ออก พร้อมกับเร่งอพยพชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมไปอยู่ในที่ปลอดภัยโดยมวลน้ำทั้งหมดไหลไปรวมกับแม่น้ำเลยในพื้นที่ตำบลกุดป่อง เขตเทศบาลเมืองเลย ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเลย เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำ ภายในซอยบ้านหนองงูเหลือม และสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติแล้ว เจ้าหน้าที่ต้องนำป้ายเตือนไปติดตั้งไว้ พร้อมประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านพื้นที่รับน้ำให้เฝ้าระวัง พร้อมขนทรัพย์สินไว้บนพื้นที่สูง โดยเฉพาะพื้นที่เศรษฐกิจ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ